สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจเกรียงไกรแสงทองสังกัด หมู่2หมวด1ปวที่3กองบังคับการฝึกตำรวจตำรวจกลางครับ วันนี้จะมา อธิบายหลักธรรมในหัวข้อสังคหวัตถุ4นะครับ สังคหวัตถุ4คือ หลักปฏิบัติที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจให้เกิดความสามัคคีนะครับ แบ่งออกเป็น4ประการคือ 1. ทาน ทานคือ การให้ การเสียสละ การแบ่งปันเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น ช่วยปลูกฝังให้คน ไม่เห็นแก่ตัว ประการที่2ปิยวาจา ปิยวาจาคือการพูดจาด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน จริงใจ ไม่พูดหยาบคาย ประการที่3คือ อัตถจริยา อัตถจริยาคือ การช่วยเหลือกัน ประการที่4สมานัตตตา คือ ความเป็นผู้มีความเสมอ ต้นเสมอปลายนะครับ